ทหารไทยเปิดด่านช่วยเหลือมนุษยธรรมต่อกัมพูชาหลายร้อยเคส สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพยกครับ พี่น้องทางเมืองไทยก็ประมาณ 1 ทุ่ม ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับข่าวนี่ครับพี่น้อง ล่าสุดพูดถึงสถานการณ์ไทยและกัมพูชา ไทยก็ยังช่วยเหลือเห็นแก่มนุษยธรรมต่อกัมพูชาหลายร้อยเคสนะครับ ข่าวนี้นะครับล่าสุดนะครับทุกท่าน มาจากเพจ Army Military Force นะครับ ที่มีการโพสต์ลง อันนี้คือเป็นข่าวที่เชื่อถือได้ แล้วก็หลายๆ สำนักข่าวครับก็เอามานำเสนอประเด็นเรื่องไทยและกัมพูชานี่นะครับ รายละเอียดนะครับ ทหารไทยเปิดด่านช่วยเหลือมนุษยธรรมต่อคนกัมพูชาหลายร้อยเคส นับตั้งแต่มีการปิดด่าน ชาวกัมพูชาขอส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลในประเทศไทย ตั้งแต่นักการเมือง นายพล นักธุรกิจ ยันชาวบ้านตาสีตาสา แต่สื่อหลักสื่อออนไลน์ในกัมพูชาทุกสำนักพร้อมใจกันปิดหูปิดตาคนเขมร ไม่เคยรายงานข่าวไทยช่วยเหลือเขมรแม้แต่เคสเดียว และนายพลด้วยซ้ำยังไม่พูดถึง กลับกันมีแต่รายงานข่าวกล่าวหาไทยพยายามรุกล้ำ รุกรานกัมพูชา เป่าหูคนเขมรสร้างความเกลียดชังไทยอยู่แบบนี้ตลอดทั้งวันนะฮะ นี่มันจะกล้านำเสนอได้ยังไงครับ เพราะรัฐบาลกัมพูชาเนี่ย ไอ้ฮุนเซน ไอ้ฮุนมาเนตเนี่ย มันปากดีไง เข้าใจไหม มันปากดี มันแข็งข้อ มันก็ปิดหูปิดตาประชาชนคนกัมพูชาไม่ให้รู้ว่ารัฐบาลของกัมพูชามันเนี่ยอ่อนแอ ปากกล้าขาสั่น มันก็ไม่อยากให้คนกัมพูชาเห็น มันก็นำเสนอตั้งแต่สิ่งที่มันพยายามตอบโต้ไทย งดนำเข้าสินค้าไทย อันนี้มันนำเสนอนะ แล้วก็มันก็นำเสนอไทยเนี่ยรุกรานกัมพูชามาโดยตลอด มันก็ต้องนำเสนอในรูปแบบนี้ ให้มันมีความชอบธรรมไง เข้าใจไหม สิ่งที่มันตอบโต้ไทยหรือสิ่งที่มันกำลังแสดงออกต่อประเทศไทยเนี่ย มันกระทบต่อชาวกัมพูชาเนี่ย มันก็ไม่นำเสนอไงครับ ให้ประชาชนคนกัมพูชาเห็นมันตั้งแต่ในภาพที่แบบว่าเข้มแข็งดุดัน ตอบโต้ประเทศไทยนั่นนั่นนี่นี่ คือให้เห็นในบทบาทของผู้นำที่มีความเด็ดขาด ส่วนประเทศไทยเนี่ย ก็ไปยึดติดกับสิทธิมนุษยธรรมนะครับ เราก็เป็นประเทศที่มีหลายองค์กรนะครับ ในประเทศไทย องค์กร NGO องค์กรต่างๆนะครับ เราก็ต้องช่วยเหลือ สงครามก็ส่วนของสงคราม ความขัดแย้งนะครับ ทางการเมืองก็ส่วนของการเมือง อันนี้คือไทยก็แยกแยะนะครับ แต่ว่าในทางกลับกันก็ต้องเข้าใจนะครับ ว่าถ้าเรายังทำในลักษณะนี้นะครับ ช่วยเหลือในลักษณะนี้ คำว่าปิดด่านและตอบโต้เนี่ย มันก็จะไม่มีผลต่อกัมพูชานะครับ มันก็ต้องไปกดดันผู้นำเขมรนะครับ คนเขมรที่เดือดร้อนก็ต้องไปกดดันผู้นำตัวเองนะครับ ให้มีการเจรจาตกลงกับไทยให้มันชัดเจน ถ้าจะเข้ามารักษาในลักษณะนี้ ต้องให้ทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิมนะครับ แต่นี่คือการเปิดด่านช่วยเหลืออย่างที่ผ่านมานะครับ นายพงนายพลเขมรเข้ามารักษาในฝั่งไทยเนี่ยก็ไม่มีข่าวนะครับ ในกัมพูชาไม่มีการพูดถึงเลยนะครับ พูดถึงแต่เรื่องตอบโต้ไทยอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือถ้าเราจะบอกว่าจุดอ่อนของประเทศไทยก็ใช่ครับนะครับ เพราะเราไม่เด็ดขาดนะครับ เราก็ยังอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ เราก็ยังอ้างถึงเรื่องสิทธิมนุษย์ สิทธิมนุษยธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ช่วยเหลือกันไป ทีนี้แต่ว่าในคนของเขาเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเรื่องนี้ไงนะครับ เขาก็มีแต่ปลูกฝัง ปลุกกระแสความเกลียดชังประเทศไทย ส่งคนมาป่วนปราสาทตาเมียนธม ปราสาทตาควาย ตามแนวชายแดนต่างๆ เห็นไหม อย่างที่ฮุนมานีอ่ะ น้องชายของฮุนมาเนต เขาบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ อยู่ที่ประเทศไทย ไทยเป็นคนไปเผานั่นเผานี่ สิ่งที่กัมพูชาสร้างขึ้น ตรงอะไรนะ ช่องบกอะไรนะครับ ที่บอกว่าเขาบอกว่าอะไรนะ ไปเผาพระพุทธรูป นั่นนี่ เอา มันเป็นดินแดนของประเทศไทย ประเทศไทยก็ไม่ได้ไปทำอย่างที่เขากล่าวหา ใช่ไหมครับ เขาก็เรียกว่าสร้างความเกลียดชังให้กับประเทศไทย คนกัมพูชาเนี่ยช่วงหนึ่ง เมื่อหลายอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย โอ้โห กระแสมาแรงนะครับ พอได้ฟังผู้นำตัวป่วนตัวปั่นกระแสเนี่ย ก็ได้ทำคลิปออกมาท้าทายประเทศไทย เด็กวัยรุ่นเขมร เผาเงินไทย เหยียบธงชาติไทยนะครับ อันนี้คือการปลูกฝังของผู้นำในเขมรนะครับ ล่าสุดเนี่ยครับ มีข่าวหนึ่ง ผมเห็นข่าวหนึ่งนะครับ เขาลง อันนี้ก็ยังมีการปลุกกระแสต่อเนื่องนะ รัฐมนตรีแรงงานเขมรวอนพี่น้องกลับบ้านไปทำงานโรงงานที่กัมพูชา ค่าแรงบวกโอทีจุกๆ เดือนละ 9,700 บาทไทย อันนี้คือรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานของกัมพูชานะฮะ รายละเอียดที่เขาลงมา เดือนละ 9,700 นะครับ ไม่จริงครับ กัมพูชาไม่ได้ 9,700 ต่อเดือนหรอกครับ บวกโอทีก็ไม่ได้ เพราะว่าผมมีเพื่อนเป็นคนกัมพูชาอยู่ในแคนาดาเนี่ย เขาก็บอกว่าเงินในเขมรเงินเดือนมันยังไม่ถึง 8,000 ด้วยซ้ำ รวมโอทีก็ไม่ถึง 8,000 อันนี้คือเป็นเกมการเมือง วิธีที่จะตอบโต้นะครับ ให้เอาชนะประเทศไทย เอาชนะประเทศไทย อยากเหนือกว่า เข้าใจไหม แต่ว่าประชาชนตัวเองเนี่ย โอ้ย เดือดร้อนนะครับ ก็ไม่มีปัญญาหรอก ฮุนเซนน่ะ ไม่มีปัญญา ให้แข็งต่อไปเรื่อยๆ นะ ฮุนเซนนะ แข็งไปเรื่อยๆ ยืนกระต่ายขาเดียวนะครับ สักวันหนึ่งก็จะมีคนกัมพูชาลุกขึ้นมาต่อต้าน โค่นล้มนะครับ ผมว่าฮุนเซนเนี่ย จุดจบของฮุนเซนนะครับ ตระกูลฮุนเซนนี่นะ น่าจะจบแบบซัดดัมฮุสเซนนะครับ หรือว่ากัดดาฟีนะครับ คล้ายๆ กันนะฮะ กระหายอำนาจสุดๆ ในกัมพูชา คิดว่าตัวเองเนี่ยเบอร์ 1 ในกัมพูชานะ ฮุนเซนเนี่ย <laughs> นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ สิ่งสำคัญครับพี่น้อง ประมาณ เดี๋ยวผมแจ้ง FC นะครับ ประมาณ 2 ทุ่มประเทศไทยนะฮะ จะมีการไลฟ์สด อย่าเพิ่งนอนกันนะครับทุกท่าน เจอกันครับ สบายดี สวัสดีครับ